9 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่เราเข้าใจผิดมาตลอดชีวิต ไดโนเสาร์เริ่มกลายเป็นภาพที่ชัดเจนในหัวมนุษย์ตั้งแต่มีการค้นพบครั้งแรกในปี 1864 และนักวิทยาศาสตร์ได้ใช้เวลานานนับศตวรรษที่พยายามทำความเข้าใจไดโนเสาร์ให้มากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าการค้นพบใหม่ๆ จะเปลี่ยนสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์อยู่ตลอดเวลา และนั่นทำให้ภาพของไดโนเสาร์แบบดั้งเดิมที่ติดหัวเรามาตั้งแต่ในภาพยนตร์หรือในหนังสือสมุดภาพต่างๆทำให้เรายังเข้าใจผิดเกี่ยวกับไดโนเสาร์อยู่มาก และวันนี้ จะขอพาทุกท่านไปรู้จักกับไดโนเสาร์มากขึ้น และนั่นจะทำให้คุณรู้ว่าเรายังเข้าใจไดโนเสาร์ผิดอยู่หลายเรื่องทีเดียว 1. ทีเร็กซ์มีแขนกระจิ๋วหลิวที่อ่อนแอ ทีเร็กซ์เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ตัวใหญ่โตมโหฬารและขึ้นชื่อในเรื่องของความโหดเหี้ยมดุร้าย แต่สิ่งที่เป็นจุดอ่อนของมันอย่างมากก็คือ พวกมันมีแขนที่เล็กกระจิ๋วหลิว จนทำให้เราเชื่อว่าแขนของทีเร็กซ์ช่างอ่อนแอและไร้ประโยชน์สิ้นดี แต่จากผลการวิจัยล่าสุดพบว่าแขนของทีเร็กซ์อาจมีความยาวแค่เพียง 3 ฟุต แต่แขนของพวกมันมีความแข็งแรงอย่างมาก พวกมันสามารถใช้แขนยกน้ำหนักหลายร้อยปอนด์ได้ไม่ยาก และใช้แขนฉีกมนุษย์ตัวเล็กๆแบบเราได้สบายๆแน่นอนว่าแขนของมันไม่ได้ไร้ประโยชน์อีกต่อไป 2. สัตว์โบราณในยุคไดโนเสาร์ทุกตัวคือไดโนเสาร์ มีหลายคนใช้คำว่าไดโนเสาร์เพื่อเรียกสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่อาศัยอยู่ในยุคที่ไดโนเสาร์ครองโลกไปจนถึงยุคครีเทเชียส แต่ในความเป็นจริงแล้วไดโนเสาร์คือสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในยุคเหล่านี้เท่านั้น ซึ่งยังมีสัตว์โบราณอีกมากมายหลายประเภทที่อาจมีลักษณะคล้ายไดโนเสาร์ แต่มันอาจถูกจัดให้อยู่ในประเภทสัตว์เลื้อยคลานหรือปลาเท่านั้นเอง 3. ไดโนเสาร์เดินลากหาง เป็นเรื่องปกติสำหรับสัตว์ในยุคปัจจุบันนี้ที่มีหางแล้วมันจะเดินพร้อมกับลากหางของมันไปด้วย นั่นจึงทำให้ผู้คนคิดว่าไดโนเสาร์ก็คงไม่ต่างอะไรกับสัตว์ยุคนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วไดโนเสาร์ไม่ได้เดินลากหางของมัน ว่าแต่นักวิทยาศาสตร์รู้ได้อย่างไร สิ่งที่พิสูจน์ทฤษฎีนี้คือนักโบราณคดีไม่เคยพบรอยลากหางของไดโนเสาร์พร้อมๆกับรอยเท้าของพวกมันหลายพันรอย ซึ่งหางของไดโนเสาร์ก็มีขนาดใหญ่โต และถ้าหากพวกมันเดินลากหางละก็ จะต้องมีหลักฐานปรากฏให้เห็นอย่างแน่นอน 4. ไดโนเสาร์เป็นพ่อแม่ที่ไม่ดี เรามักอ้างอิงไดโนเสาร์กับสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆในยุคปัจจุบันและเชื่อว่าพวกมันจะมีพฤติกรรมที่คล้ายกัน อย่างเช่นจิ้งจกและอีกัวน่าที่วางไข่แล้วทิ้งไปแต่นักวิทยาศาสตร์เองก็พบหลักฐานใหม่ๆที่แสดงให้เห็นว่าไดโนเสาร์หลายชนิดดูแลลูกๆของพวกมันเป็นอย่างดีหลังจากฟักตัวออกมา อย่างเช่นพลีโคซอร์ไดโนเสาร์ขนาดเล็กคล้ายกิ้งก่าที่มักจะสร้างอาณานิคมอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นครอบครัว 5. ไดโนเสาร์เป็นสัตว์เลื้อยคลานพวกแรกที่ครองโลก เนื่องจากไดโนเสาร์ใช้เวลาปกครองโลกใบนี้มานานหลายล้านปีก่อนที่จะถึงยุคของมนุษย์จึงไม่แปลกที่เราจะคิดว่าไดโนเสาร์คือสัตว์เลื้อยคลานพวกแรกที่ครองโลก แต่นักวิทยาศาสตร์เคยค้นพบฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ก่อนไดโนเสาร์หลายล้านปี ชื่อของมันคือปาเรียซอร์ต้นกำเนิดของสัตว์มีกระดูกสันหลังก่อนไดโนเสาร์ แถมมันยังได้ชื่อว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่น่าเกลียดที่สุดอีกด้วย 6. ไดโนเสาร์ข่มขู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและสัตว์อื่นๆที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์ จากที่เราเห็นในภาพยนตร์เมื่อไดโนเสาร์ขนาดใหญ่เดินผ่านไปที่ใด ก็มักจะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยวิ่งหนีกระจัดกระจายหายไปหมด แต่ในความเป็นจริงไดโนเสาร์ยังมีศัตรูตามธรรมชาติอีกมากมาย และหลายครั้งที่ไดโนเสาร์ตกเป็นเหยื่อซะเอง อย่างเช่นเจ้าราซานันรองโกบี้ซากาลาวาญาติห่างๆของจระเข้ที่เขมือบไดโนเสาร์เป็นว่าเล่น 7. ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เนื่องจากไม่สามารถวิวัฒนาการต่อได้ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปหมดเพราะพวกมันไม่สามารถวิวัฒนาการให้อยู่รอดได้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายหลังจากเกิดอุกกาบาตชนโลก แต่ทฤษฎีก็ถูกปัดตกไปเพราะคุณอาจไม่รู้ว่า นกจำนวนมากบนโลกใบนี้ก็เป็นลูกหลานของไดโนเสาร์ซึ่งมีจำนวนมากกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมถึง3เท่านั่นหมายความว่าพวกมันวิวัฒนาการมาตลอดจนมาถึงปัจจุบัน 8. อุกกาบาตลูกเดียวชนโลกฆ่าไดโนเสาร์ทั้งหมด อุกกาบาตชิกเอ็กลับคือผู้อยู่เบื้องหลังความสูญเสียของไดโนเสาร์เกือบทั้งหมด แรงปะทะของมันรุนแรงกว่าระเบิดนิวเคลียร์ที่ทิ้งลงบนเกาะฮิโรชิมาถึง 10,000 ล้านเท่ากินพื้นที่ความเสียหายไปถึง 110 ไมล์ สิ่งที่เกิดตามมาคือความพินาศบนอ่าวเม็กซิโก เกิดคลื่นยักษ์สึนามิขนาดยักษ์กระจายไปทั่ว เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่เกิดเขม่าวควันลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าปิดกั้นแสงอาทิตย์นานถึง2 ปีเต็ม และนั่นส่งผลต่อระบบนิเวศบนโลกนี้ทั้งหมดแต่อุกกาบาตลูกนี้ไม่ใช่เหตุผลเดียวของการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ เพราะการระเบิดของซุปเปอร์โวลเคโนในอินเดียก็ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตบนโลกสูญพันธุ์ไปมากถึง3 ใน 4 เช่นกัน 9. ไดโนเสาร์ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันทั้งหมด หลายคนคิดว่าไดโนเสาร์ยอดนิยมที่เราเคยได้ยินชื่อกัน ไม่ว่าจะเป็นทีเร็กซ์ สเตโกซอรัส เทโรซอร์ บรอนโตซอรัส และไทรเซราทอปส์จะมาเดินอยู่ในยุคเดียวกัน แต่ในความเป็นจริงยุคของไดโนเสาร์มีอยู่หลายยุคไม่ว่าจะเป็นไซแอสซิก จูราสสิก และครีเทเชียส ซึ่งไดโนเสาร์แต่ละชนิดก็อยู่ต่างยุคต่างสมัยกัน ไดโนเสาร์บางตัวอยู่ห่างกันเป็นหลายสิบล้านปี แต่คุณอาจเจอมันในภาพยนตร์จูราสสิกพาร์คในภาคต่อๆไปนั่นเอง